จากสัตว์ทั้งหลายที่เราซื้อกินถึงไม่ฆ่า ถ้าเรากินก็มีผล นี่คือบาปที่มันมีแน่ตัวแน่นอนในตัวเรา แต่มันมีทางผ่อนบาปได้ที่พระพุทธองค์เลยบอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็บอกแล้วห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามอ่ะไม่ได้บอกว่า บรรเทาฆ่าสัตว์หรือว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างหรือฆ่าสัตว์แล้ว ไม่ต้องห้ามก็ได้แค่แรกแค่ว่าทำน้อยหน่อย มันไม่มีคำสอนอย่างนั้นมีแต่ว่าห้ามเลยอ่ะห้ามไปเลยเป็นข้อห้าม แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมนุษย์เรา ต้องอาศัยสัตว์ เป็นเนื้อหนังที่เรากินของเขาแล้วมาเลี้ยงตัวเรา ซึ่งมาเป็นมานานแล้วมนุษย์เลยมีความผูกพันว่าสัตว์คืออาหารแต่สัตว์มันไม่เคยคิดว่าเป็นอาหารมนุษย์ มันมีความรักตัวกลัวตายเหมือนเราทุกอย่างแต่มันมีปมด้อยอย่างหนึ่งก็คือมันอ่อนแอกว่ามนุษย์มันไม่มีปัญญาเหมือนมนุษย์มนุษย์เลยสามารถจับสัตว์ใหญ่ๆได้ ใหญ่แค่ไหนก็มนุษย์จับได้หมดแหละ ได้ผลสุดท้ายก็อยู่ในท้องมนุษย์เนี่ยแหละตัวเล็กๆเนี่ยแหละเลี้ยงมาทุกวันนี้โตใหญ่ กินเนื้อเขาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสัตว์มันเลยประเภทโดนรังแกมาเสมอ แต่สัตว์พวกนี้ถ้าพูดได้มันจะบอกเลยว่ามันก็เกิดมา ไม่อยากจะเป็นอาหารของใครแต่มนุษย์เรากล่าวคำแบบนี้มานานแล้วแต่จริงๆแล้วห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็รู้ว่าสัตว์ตัวนี้มันไม่ใช่หมายแค่แค่สัตว์เดรัจฉานอย่างเดียวมันหมายถึงมนุษย์ด้วยเพราะมนุษย์ก็คือสัตว์เหมือนกันสัตว์โลกสัตว์ประเสริฐเพราะมีสติปัญญามีการยั้งคิดมีการกระทำมีการสร้างสรรค์ได้มากมาย ไม่เหมือนสัตว์พวกนั้นสัตว์เดรัจฉานมันไม่สามารถที่จะทำบ้านช่องสร้าง คอมพิวเตอร์ทำนู่นทำนี่เทคโนโลยีอะไรแบบมนุษย์ไม่ได้เลย มันเป็นแต่กินอยู่อาศัยสร้างรังเล็กๆน้อยๆพอตัวของมัน อะไรแบบเนี้ยการสืบพันธุ์ทั้งหลายที่บอกว่ามนุษย์กับสัตว์มันไม่ไกลเท่าไหร่ถ้ามนุษย์เราหลงอยู่กับความงมงายในความเป็นกินอยู่อาศัยหรือสืบพันธุ์มันก็เหมือนสัตว์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความแตกต่างของมนุษย์คือสติปัญญาเรามีความเข้าใจที่รอบรู้มีการแยกแยะได้มากและมีการยกระดับจิตตัวเองได้สูงสุด ก็คือการพ้นทุกข์ไปได้ด้วยวิธีการบำเพ็ญภาวนา พระองค์เลยบอกว่ามนุษย์เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่จะไปสูงสุดและก็ต่ำสุดได้เราเลยต้องเริ่มต้นด้วยการกระทำ ที่วิถีดีๆเหมือนเรานั่งสมาธิเราเริ่มต้นแล้วนะณนาทีเราเริ่มต้นแล้วเราพยายามที่จะภาวนา พยายามที่จะแหวกว่ายอยู่ในวิญญาณสัตว์ร้ายทั้งหลายวิญญาณสัตว์ร้ายเหล่านั้น ที่บอกว่า ถึงท่าป่าช้าสางคลองจิตตุลังคนางเอาเยี่ยงอย่างพระศาสดา เนี่ยคือท่าป่าช้าสางเลยเพราะเรานี่อยู่ในวิญญาณไงวิญญาณสัตว์ที่จิตสถิตอยู่เราไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียวที่พระเลยกล่าวแล้วว่าเรากินกี่ชนิดเข้าไปวันหนึ่งหนึ่งเรา ทานอาหารเราฉันเข้าแบบนี้สัตว์กี่ตัว มีวิญญาณทั้งนั้นวิญญาณคือ อาการผัสสะทั้งหลาย ในทุกขเวทนา หรือความสุขก็ตามแต่อาการเหล่านี้มันเป็นอาการของทุรนทุรายมากกว่าของการที่ดื่มด่ำเข้าไปในเลือดเลือดเนื้อของเขา ที่สอดอยู่ในคำความความรู้สึก แม้แต่ตัวเชื้อโรคทั้งหลาย มันก็คือสัตว์ทั้งนั้นสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์เล็กจนมองไม่เห็นต้องใช้ กล้องจุลทรรศน์ดู อะไรแบบนี้ พระเลยบอกว่าเนี่ยที่ว่าเราอยู่ในวิญญาณ อยู่รอบตัวเราภาษาความรู้สึกและก็นานาจิตทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ในตัวเรา พวกแบคทีเรียทั้งหลายมันก็มีชีวิต พวกไวรัสอะไรแบบนี้นั่นคือสัตว์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตัวเราในตัวหนึ่งคือจิตเราหนึ่งดวงสังขารเรานี้ อาการสามสิบสองแต่เรามีสิ่งมีชีวิตที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในตัวเราเต็มไปหมดมันเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย จนตลอดจนถึงพวกเชื้อราอะไรแบบนี้ บางทีมันก็มีหลายๆอย่างที่กำลังโคจรเคลื่อนไหวและแฝงอารมณ์ความรู้สึกเราได้ด้วยตลอดจนถึงสิ่งเร้นลับที่บอกว่าบางครั้งจริงสิ่งเร้นลับที่มีอยู่ มันก็มีอยู่จริงในบางจุดของจิตวิญญาณที่ซ่อนเร้นอยู่ ในบางจุดบางมุมของภูมิต่างๆที่ซ่อนภูมิ กับภูมิมนุษย์อยู่หรืออยู่ในภูมิมนุษย์ก็ว่าได้ มันก็มีหลายภูมิแต่ปกติทางกฎเกณฑ์ของธรรมะ ที่พระแนะนำการสอนอะไรแบบนี้บางทีบางทีเราเข้าไม่ถึงจุดแบบนี้เราก็ข้ามข้ามตอนไปเราก็พยายามพูดธรรมะที่เป็นอยู่จริงธรรมะที่เห็นอยู่ณณเวลาการนี้ตามภาวะจิตวิถีของผู้ปฏิบัติทั้งหลายพระจะพูดจุดเร้นลับลึกซึ้งเกินไปบางจุดในเรื่องของภพภูมินี้ ไม่ได้ทีเดียวเพราะว่าไม่ใช่มันเห็นกันได้ทีเดียวนอกจากคนที่ทำจิต เข้าไปพบเห็นเรื่องราวทั้งหลายที่ซ่อนอยู่ใน ภูมิมนุษย์เรา ที่ว่ามีหลายๆอย่าง ที่เร้นลับซับซ้อนจนบางที เราก็ไม่อยากจะกล่าวถึงเพราะมันดูแล้ว แปลกเกินไปหรือบางครั้งก็มันดูเหมือนงมงายในภูมินั้นๆแต่จริงๆแล้วคนเราเมื่อหลุดจากร่างเมื่อไหร่ ไม่ว่าจิตดวงไหนจะหนีไม่พ้นความจริง นั่นที่บอกว่าบางเรื่องพระก็ไม่พูดถึงเพราะมันมันยังเห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้แต่เอาเวลานี้กันก่อนที่เห็นกันจริงๆ เราเลยพยายามพูดธรรมะในวิถีที่ในแนวของ ทฤษฎีวิทยาศาสตร์คือการเห็นจริงๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจตอนนี้ ก็คือความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย อุปทานทั้งหลาย ความฟุ้งซ่านง่วงเหงาเหงานอน ความ อ่อนล้าเมื่อยแรง ความขี้เกียจขี้คลานอะไรไปเนี่ย มันเป็นอยู่จริง เป็นอาการอยู่ ที่ทำให้บุคคลปฏิบัติธรรมนี่ต้องตื่นตัวเองขึ้นมาตื่นเพื่อตื่นตัว ตื่นเพื่อตื่นใจตื่นสติให้ตัวเองหายจากความหลับไหลอยู่ข้างในบางทีเราเคลื่อนไหวเราเราทำนู่นทำนี่วันๆแต่จิตมันหลับในอยู่มันไม่ได้รู้ว่าตัวเองนี้กำลังเป็นอะไรอยู่แต่กำลังเคลื่อนไหวทำนู่นทำนี่ทำนั่นตามผลงานเป็นกิจวัตรประจำวันแต่จิตมันหลับในอยู่ข้างในส่วนลึกๆเพราะมันไม่ได้ตื่นด้วยแสงสว่างแห่งปัญญาธรรม ที่บอกว่าพอเราไปปฏิบัติธรรมเราทำจิตสงบจิตมันเริ่มปลดออกเมฆบันฟ้ามืดภายในจักรวาลภายในมันห่อหุ้มไปหนานึกหนาทึบจนมองความกว้างไม่ค่อยกว้างออกแล้วมันแน่นหนาไปเกิน เหมือนกับเมฆหมอกที่ดำอยู่ภายในที่เราจะต้องเปิดฟ้าพลิกแผ่นดินตั้งสติพลิกชีวิตใหม่ด้วยการเดินเส้นทางของธรรม ด้วยการคลองของธรรมที่บอกสร้างความบริสุทธิ์เกิดขึ้นคือความไม่มีคำว่าหวังผลสิ่งใดสิ่งตอบแทนทั้งหมดเหมือนเรานั่งสมาธิเราทำตัวเองให้เป็นมัชฌิมากายเป็นกลางมัชฌิมากาย มัชฌิมาจิต ทำอารมณ์ให้เป็นกลางกลางคือไม่ใฝ่ซ้ายใฝ่ขวาใฝ่คิดอะไรต้องการอะไรตรงไหนไม่ได้ดิ้นรนขนขวายจะไปดูอะไรไม่ใช่เขาถามว่าคุณนั่งสมาธิจะเอาอะไรเหรออยากจะไปเห็นภพชาติจะเป็นอดีตชาติอยากไปเห็น นรกสวรรค์ถ้านั่งแบบนั้นแสดงผิดแล้วมันไม่ใช่ปฏิบัติธรรม สิ่งเหล่านั้นมันเป็นภูมิชนิดภูมิของมันอยู่แล้วซึ่งไม่เกี่ยวกับเราอยู่ตอนนี้ก่อน สิ่งที่เกี่ยวกับเราตอนนี้ก่อนคือการดับ ถ้าเราคิดว่าเราจะนั่งแล้วไปดูอดีตชาติก็ไม่ต่างอะไรกับเรากำลังค้นหากองขี้เถ้าไปหา เศษกระดาษขยะ มูลฝอยสังขารเก่าๆที่เราสะสมไว้ผิดมั่งถูกมั่งถูกระบบผิดระบบตามวิถีกรรม มันเสียเวลาจุดตรงนั้น หรือการจะไปดูอะไรต่อมีอะไร หรือจะนั่งเพ่งไปดูบ้านใครตรงบ้านเธออยู่ไหนบ้านฉันอยู่ไหนไปดูตรงนู้นตรงนี้มันก็ไม่ใช่วิถีธรรมเพราะวันนี้เป็นแค่พวกฌาน สมาบัติทั้งหลายที่เพ่งไปดูที่ไกลที่หนแห่งต่างๆตรงนั้นมีอะไรอยู่ตรงนี้ขวางอะไรอยู่มันเป็นเรื่องราว ก็เรียกว่าเลอะเทอะ มันไม่ใช่ธรรมะที่คำสอนพุทธเจ้า มันอยู่ในประเภทของอิทธิปาฏิหาริย์ อิทธิฤทธิ์ทั้งหลายซึ่งยังไม่มีผลต่อปัญญาบารมีเรามาด้วยจิตเราไปด้วยจิตถ้าเราไปติดแค่ตรงนั้นเราจะไปไม่ได้แล้วจะคลานไม่รอดมันจะเข้าสู่ธรรมวิปริตได้สิ่งที่พบเห็นด้วยความอยากจะรู้จะเห็นมันก็จะเข้าธรรมผิดเพี้ยนธรรมผิดเพี้ยนเหล่านั้นก็จะเสียสติ ปัญญาไม่มีมันจะกลายเป็นปฏิบัติอย่าง งมงายก็เรียกอย่างโง่เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเข้าสู่อันนี้นุสาสนีปาฏิหาริย์ของการบำเพ็ญที่ทำตัวเองเข้าสู่หลักธรรมแห่งความเป็นจริง อยู่ในคำว่าการปัจจุบัน อดีตเป็นที่ผ่านมาบทเรียนทั้งหลายที่เรายังจำได้อยู่ในสัญญาตัวตนและชาติปัจจุบัน แต่ปัจจุบันเนี่ยจุดสำคัญที่จะแก้ล็อกกรรมในอดีตนี้ได้ด้วยการทำวันนี้ จากอนาคตทุกวันที่มาถึงนาทีปัจจุบันที่จะแก้ไขวิถีความบกพร่อง และอุปสรรคทั้งหลายที่เราสร้างตัวเองด้วยความไม่รู้เท่าถึงการและสร้าง อุปสรรคเข้ามากดดันตัวเองในหลายรูปแบบกรรมเลยบีบ บีบลั้นจิตมนุษย์เราเนี่ยเยอะแยะ กดดันไว้มากมายทำให้เราเลยแย่ไปหมดในบางเรื่องผิดระบบไปหมดอะไรแบบนี้ก็เลยการบำเพ็ญเลยเป็นภาวะที่พุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ย เข้าถึงความเป็นจริงณการปัจจุบันเช่นทำจิตให้สงบนะทำกายเป็นกลาง เราไม่ใส่ใจกับเรื่องสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เราอยู่ด้วยการปัจจุบัน ตั้งสติอยู่กับปัจจุบันที่บอกว่าสิ่งใดเคลื่อนไหว เราไม่ใส่ใจสิ่งทั้งหลายเราพยายามอยู่ปัจจุบันเข้าไว้นี่หมายว่าพอมีเสียงหนักหูอะไร เราก็พยายามอยู่ปกติถ้าเรามีอาการระคายเคืองสิ่งทั้งหลายที่หนวกหูนี่เราก็สะดุดอยู่กับการปฏิบัติแล้วว่าเรายังแยกเรายังวางไม่ได้ ต้องพยายามปกติที่บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์รำคาญมีความอึดอัดมีความใส่ใจสิ่งที่เคลื่อนไหวแสดงว่าสมาธิมันไม่มีผล กับการนั่งอะไรเลยเพราะเรายัง อุบัติเหตุเกิดอยู่ข้างนอก สะดุดข้างนอกเสียแล้วล้มลุกคลุกคลานข้างนอกเสียแล้วจะทำจิตข้างในได้ยังไงที่บอกว่าคนบำเพ็ญไม่ว่าจะมีมีกลิ่นเหม็นคาวอะไรขึ้นมาหรือสิ่งที่เคลื่อนไหวรอบตัว ถ้าเรามีอาการปฏิเสธเราจะไม่ผ่านจิต ว่าเราอาการต่อต้านในสิ่งเหล่านั้นจิตก็ไม่ผ่านเรารำคาญอะไรขึ้นมาจิตมันสอบตกมันมันเดินไม่ได้ มันต้องวางได้หมดเลยพอนั่งนิ่งปุ๊บไม่ใส่ใจแล้วขนาดที่ว่าพระอริยเจ้านั่งอยู่ในป่า ก็จะประวังวางตัวเองได้ผ่อนคลายตัวเองได้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนจะถึงขนาดที่ว่านั่ง หรือใครจะฆ่าให้ตายนะตรงนั้นก็ยังไม่กลัวคือนั่นคือความที่สูงสุดของวิถีจิตของเขาที่ทำได้เพราะนั้นเราต้องทำความเข้าใจไว้ว่าอุปสรรคของผู้บำเพ็ญก็คือความระคายเคือง ความไม่ได้ดังใจความเกียจคร้านทั้งหลายที่เกิดจากผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ปล่อยให้ หย่อนยานลงไปจากการบำเพ็ญไปเนี่ยมันเลยทำให้คนเรานี้ไหลไปสู่ความเป็นวิบากซะมากมายเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติ อยู่กับความจริงเข้าไว้ พยายามมีสติเนี่ยเรามีสติธรรมเพื่อละกรรมนำสติเดินเนี่ยละคำว่าละกรรมก็คือมีสติธรรมละกรรมคืออะไรที่เป็น เป็นอกุศลจิตเป็นการกระทำที่นำสู่ความว่ากรรมทั้งหลายเราก็พยายามละออกละออกห่างออกห่างออกอะไรที่นำสู่ถึงกรรมทั้งหลายในการกระทำที่เป็นบาปกรรมเราก็พยายามห่างออกห่างออกเพื่อให้เป็นกุศลจิตเข้ามาแทนที่เพื่อให้จิตเราทนุถนอมบำรุง การกระทำตนเองก็เรียกหล่อเลี้ยงตนเองเนี่ยให้ได้เต็มที่ในวิถีของการทำจิต การภาวนาจิต การพร้อมที่จะลดละปล่อยวาง คือพร้อมแล้วที่จะทำใจตัวเองให้เป็นกุศลให้เป็นบุญ บุญของคนที่เกิดมา บุญแล้วที่ได้มีมีอาการสามสิบสองบุญแล้วที่รู้จัก ปฏิบัติธรรม ยิ่งได้เจอธรรมที่แท้เที่ยง มันยิ่งบุญหนักหนามหาศาล เพราะการเจอธรรมะไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางทีเราปฏิบัติผิดเพี้ยน หรือผู้สอนผิดระบบมีมากมาย ถ้าสอนผิดพลาดคนไปปฏิบัติเสียสติขึ้นมาหรือผิดระบบ มันยิ่งหนักหนาในเรื่องของกรรมไป นี่คือวิถีที่บอกว่าการแสดงธรรมเลยเป็นจุดสำคัญของของผู้แสดงและผู้รับการ ฟังการแสดงที่จะทำตนเองย่างก้าวไปสู่ความถูกต้อง ของวิถีธรรมด้วย เพราะฉะนั้นสัจธรรมคือความจริง สัจจะเป็นความจริงที่ไม่ใช่สอนให้คนเราหลงผิด หรือให้หลงติดใดติดหนึ่ง ยึดมั่นถือมั่นจนเป็นตัวตนจนผิดระบบไปมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการภาวนาของเราเนี่ยจะดีขึ้นมาตามลำดับ